สวัสดีค่ะ พบกับช่องทำง่ายอร่อยด้วย อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง รับรองว่ามีเมนูดีๆให้ดูแน่นอนค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่เจเจ้าของร้านอิ่มเอมเปรมปรีกาแฟสดค่ะ วันนี้มีเมนูโกโก้เย็นสูตรแก้ว 22 ออนซ์ค่ะ ซึ่งมีขั้นตอนวิธีทำที่แสนง่ายเลยค่ะ มีแค่ 2 ขั้นตอนเอง วิธีทำไม่ยากแล้วก็ทำรวดเร็วลูกค้ารอไม่นาน รสชาติดีด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ
เรามาดูส่วนผสมกันค่ะ ส่วนผสมประกอบด้วย 1. ผงโกโก้ 3 ช้อนชา 2. นมผสม 75 ml ถ้าใครไม่ได้ผสมนมไว้ เท่ากับนมข้นหวาน 50 ml บวกกับนมข้นจืด 25 ml ค่ะ น้ำร้อน 120 ml และนมสดสำหรับทำฟองนม 30 ml ค่ะ เรามาเริ่มต้นทำกันเลยค่ะ เริ่มต้นที่ตักผงโกโก้ 3 ช้อนชาละลายในน้ำร้อน 120 ml คนให้ผงโกโก้ละลายในน้ำร้อนค่ะ ถ้าเราใช้ผงโกโก้ทิวลิปแนะนำให้ซื้อชนิดสีเข้มนะคะ สีจะได้ออกมาสวย เทนมผสมลงไปเลย 75 ml ถ้าใครไม่ได้ผสมนมไว้ ให้ใช้นมข้นหวาน 50 ml บวกกับนมข้นจืด 25 ml เทโกโก้ลงไปในแก้วขนาด 22 ออนซ์ค่ะ ตักน้ำแข็งให้เต็มแก้ว เรามาทำฟองนมกันเลยค่ะ ฟองนมเราจะทำด้วยนมสดที่แช่เย็นนะคะ ถ้าไม่เย็นจะตีฟองไม่ขึ้นนะ ใช้เครื่องตีฟองนมไฟฟ้าค่ะ สะดวกดี ตีจนเราเห็นว่านมมีปริมาตรเยอะขึ้นนะคะ ระดับของนมจะสูงขึ้นตามภาพ แล้วก็เนื้อของนมจะเริ่มเนียน แล้วก็เป็นฟอง เป็นอันใช้ได้ค่ะ เทฟองนมที่เราทำได้ลงไปด้านบนของแก้วเลยค่ะ สวยน่ารักน่ากินมากเลย ส่วนผสมต้นทุนราคาขายวางไว้ให้ใต้คลิปนะคะ กดดูได้เลยค่ะ ความสำเร็จจะไม่เกิดขึ้นถ้าไม่ลงมือทำ ขอบคุณที่รับชมค่ะ